อ่ะก็มาอยู่ในเกม พับ จี นะครับผมนะวันนี้นะอ่าก็มาทุนสามพันห้านะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมเข้ามาเช็คชื่อกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวหมุนธรรมดากันไปก่อนมาตาม step ไม่รีบ buy ไม่รีบ buy เดี๋ยวดูก่อนมัน buy เท่าไหร่นี่ หนักอยู่หนักอยู่ bet ห้าสิบ buy สามพันเจ็ด buy ไปสี่สิบเลยปะล่ะพอปะนี่ เอ้ยพออยู่พออยู่นี่แหละนี่แหละพออยู่ buy เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ buy เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ buy ถูกไม่เอานี่เรา buy วัดเลย ปกติปกติกดทีสองทีมต้องเข้าดิวะนี่ไม่เข้าเหรอวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับดวงดาว อ่ะหมุนไปก่อน พับจีนี่ไม่ค่อยได้เล่นด้วย อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่วายมาเอามาได้อยู่ได้อยู่ เอายังได้วายเอาสวยได้อยู่ได้อยู่เออเอามายังได้อยู่ได้อยู่โอ้โห ได้ยาวๆครับผมมายาวๆเนี่ยมายาวๆครับมายาวๆเออเอาวายมาอีกเอาวายมาอีกยังไม่หยุดยังไม่หยุดจะไงโอ้โห เนี่ยยาวจัดยาวจัด ได้มาเก้าร้อยเก้าสิบสี่รู้เรื่อง เป็นเรื่องดีครับอย่างนี้เป็นเรื่องดีครับ ไปดีไปดีไปต่อยาวๆดีอย่างเงี้ยรอไหลอ่ะรอไหลอ่ะ รอไหลอ่ะ มาดีครับมาดีครับ <coughs> อ่ะมาเหล็กสี่ทีดูที่จะแตกเท่าไหร่อ่ะมาเล็งยิงปับมาสวยงามไปต่อยังไงอ่ะยังมาต่อครับผมวายยังมาต่ออ่ะวายยังมาต่อเออสวยดีครับอย่างนี้ไปข้างหน้าอุ้ยสองพันหนึ่ง เอามาวายวายยังค้างอยู่วายยังค้างอยู่เออมันต้องอย่างนี้เด้งไปสี่พันแล้วครับผม เออดอกนี้ได้มาสามพันเลยวะ เออไปเหลือสองทีเลยเอ้ยเหลือสามทีมา เอามายิงโอ้โหปืนกลมาปืนกล ล็อกอะไรล็อกอะไรทีนี้เอามาตัวเดิมไอ้โลนซ่าโลนซ่ามันก็ไม่โลนนี่หว่า <laughs> เอาไปครับสองพันมาก่อนเอามายังค้างอยู่เอายังไปต่อ เอามาแตกไวสวยงามไปต่อ ไม่มีอะไรต่อละ ได้อยู่ได้อยู่ได้มาสองพันเจ็ดแปดสิบหกมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น อ่ะมา ทีสุดท้ายขอล็อกสวยๆโอ้โหปืนกลอีกละเอามาได้อยู่ว่ะได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เอามาปืนกลยังได้อยู่ครับผมปืนกลมาเอามายังได้อยู่อีกเออมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น เออเนี่ยมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นไปต่อไปต่อเออไม่มีอะไรต่อละ แต่โอเคอยู่ได้มาเกือบหมื่น แตกดิครับรอไรอ่ะรอไรอ่ะรอไรอ่ะ รอไรอ่ะ หมุนธรรมดาก่อนค่อยกลับมาซื้อ โอ้ย bet พันไม่ไหว bet พันไม่ไหวสองร้อยห้าสิบพอเร็วเนี่ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันวะโอ้ยเฮ้ยเป็นแบบนี้โคตรบ่อยเลยเว้ยทุกคนจริงกดทีเดียวเข้าตอนหลังเพิ่ม bet นะ ลองสังเกตดูนะหลังเพิ่ม bet กดทีเดียวเข้าโคตรบ่อย อ้าวเราพูดแล้วเราเพิ่มมาสองร้อยห้าสิบผมจะเพิ่ม bet พันนี่เป็นเรื่องเลยนะ อ่ะมาแต่เราไปต่อครับสองร้อยห้าสิบมันต้องแตกแล้วเนี่ยปืนกลช็อตนี้เอามาสวยงามครับไปยาวๆทั้งหน้าครับช็อตนี้ทั้งหน้าครับช็อตนี้เอามาอีกครึ่งหน้าสวยงามไปต่อคูณยังน้อยอยู่ไม่เป็นไรค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บคูณไปค่อยๆเก็บคูณไปเอามาเหลือสี่ทีเอามาล็อกล็อกเป็นไอ้รถสรุปมันจะเรียกมันว่าอะไรดีวะไอ้ชุดน้ำเงินแล้วกัน เอามา เออได้อยู่ได้อยู่ช็อตนี้ได้อยู่ ไป อ่ะไปสวยเอามาได้อยู่สวยไปดิครับมาวายมาต่อ อ่ะเออไปยาวๆไปยาวๆเก็บคูณไปเก็บคูณไปคูณสิบไปแล้วเอาวายมาต่ออีกสวยงามครับไปคูณสิบเอ็ด เออเหลืออีกสามทีมีลุ้นเหลืออีกสามทีมีลุ้นเป็นสองร้อยห้าสิบจะแตกให้ห้าพันไม่ได้นะ เออจะแตกแค่นี้ไม่ได้นะ ยังไงเอามาเนี่ยวายนี่แหละครับผมช็อตนี้แหละช็อตเกิดไปห้าหมื่นห้ามาดิครับเอายังไปต่ออีกยังไปต่ออีก นี่แหละทีเดียวรู้เรื่องปืนกลมาเออเจอยูซี่ไปอูซี่ห้าหมื่นห้า ของแท้ครับผม กาดหมดเมืองกาดหมดเมืองบอกเลยเนี่ยมายูอูซี่เนี่ยเนี่ยกาดหมดเมืองครับผม เก็บมาเน้นๆหกหมื่นสอง ถอนที่ครับรออะไรอ่ะเออไปแล้วครับผม <laughs> อ่ะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจานบอลไปด้วยนะครับผมนะอ่ะแล้วมีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ